นี่ก็ฝากไว้กันนะคะ แต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพบกันต่อนะคะ ในเรื่องของผู้ชายที่หล่อมากค่ะ ช่วงหน้าค่ะ
เรื่องเรื่องของผมนะ
น้ำมันขึ้นราคาไม่เป็นไรค่ะ ยังมีของถูกสุดๆให้ช็อปอีกเยอะที่บิ๊กซี น้ำยาปรับผ้านุ่มพับ สิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ เครื่องซักผ้าอีฟ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท กล่องจัมโบ้สีทึบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ถูกสุดๆ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ที่บิ๊กซี
พบพลังความสดชื่นจาก Listerine Fresh Citrus อ่อนโยนแต่คงประสิทธิภาพสูงในการซอกซอน ช่วยลดการสะสมของคราบแบคทีเรีย สาเหตุของหินปูนและโรคเหงือก Listerine Fresh Citrus จากไฟเซอร์
Family ดี วี ดี รีโมท สิบสี่ ปุ่มใหญ่ ใช้ง่าย ทนจัดชัดจริง Family ดี วี ดี รีโมท สิบสี่ ปุ่มใหญ่ใช้ง่าย
เพราะความสบายคือสิ่งที่คุณอยากได้ในการเดินทาง เพราะการได้นั่งคู่กับคนรักเป็นสิ่งที่คุณคาดหวัง บริการระบุหมายเลขที่นั่ง อีกหนึ่งบริการดีๆจากนกแอร์ มีไว้รองรับความสุขของผู้โดยสาร นกแอร์โทร หนึ่งสามหนึ่งแปด
เขาเลือกที่จะอยู่ เธอเลือกที่จะตาย เขาและเธอเลือกได้จริงเหรอ ครั้งแรกบนแผ่นฟิล์มของอ้อมพิยดาอัครเสรณี และแอนดริวเกล็กสัน
มันเรื่องอะไรผมเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย เอาผมเข้าไปยุ่งทำไม
คนระลึกชาติ วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์
ร่วมส่งเสริมหนังไทยกับไทยประกันชีวิต
เมื่อความซ้ำซากเป็นเหตุ พระเอกอย่างทาคุมิก็ต้องเผยโฉม แค่เติมซอสทาคุมิอายิ คุณก็ได้รสชาติใหม่สไตล์ญี่ปุ่น ทาคุมิอายิช่วยปรุงเมนูญี่ปุ่นในแบบของคุณ
ไปเรียนเมืองเหนือ หนาวมากหรือไง ถึงต้องหาความอุ่นใจอื่นน่ะทำแบบเนี้ยมันจูบแล้วเหรอ
ทำผิดครับแบบเนี้ย เสียสติไม่ว่าอย่าเสียสตังค์อยู่บ้านโทรทางไกลหรือโทรเข้ามือถือใช้โทรศัพท์บ้านกดนี่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่ำสุดนาทีละแค่ ห้าสิบ สตางค์เท่านั้นเอง นี่เหรอแฟนนาย โอ้โหน้องก็ไปดีแล้ว
โทรทางไกลหรือโทรเข้ามือถือกด หนึ่งสองสามสี่ โทรให้ถูกโทร ที โอ ที
เอาเป็นว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าเรามีแขกรับเชิญอีกแล้วค่ะ ซึ่งคนนี้เนี่ยนะคะ ยังเด็กเด็กนักนะคะ
ทำไมต้องยิ้มขนาดนั้นคุณวุ้นเส้นเด็กคุณวุ้นเส้นจะกินเด็กเหรอคะ
ใช่ เป็นนักกีฬานะคะ นักกีฬาเทนนิสนั่นเองนะคะ เขาจะเป็นใครเดี๋ยวเขาจะมาคุยกันค่ะแต่ตอนนี้พักก่อนค่ะ
ไม่ได้ใช้ดาลี่ละสิ ดาลี่เท่านั้นที่เย็นสุดขั้วพร้อมลมหายใจสดชื่นสุดๆ ดาลี่เย็นสดชื่นไม่เหมือนใคร
ที่เจนนี่หลับสบายสุดๆ เพราะลอเรียซูเปอร์การ์ดที่มีขอบทีด้านข้าง กระชับขอบขาสนิท ปกป้องตลอดคืน
ใหม่ Laurier Super Guard
ลอรีเอะโฉมใหม่
เตรียมซัดตั้งแต่แรกทุกเช้าก็ไม่มีปัญหา ใหม่ Sunsilk Lift On Moisturizer บำรุง ให้ผมจัดทรงสวย เช้ายันค่ำ
อยากมีผิวขาวสวยเหมือนพี่อ้อมจัง
ผิวใครก็ขาวสวยได้จ้ะ ด้วย Sky Care Perfect Sky Care Perfect Cream ช่วยผิวขาวสวยขึ้นถึง แปด ประการ สวยขึ้นเห็นเห็น Sky Care Perfect Cream ห้าสิบห้า บาท
ทุกคนพร้อม
คุณพ่อมีไข่ยักษ์ด้วยอ่ะ
ระวังตัวนะครับ
สนุกสุดขีด ตื่นเต้นครั้งยิ่งใหญ่ผจญภัยแดนไดโนเสาร์หนึ่งตุลาคมนี้ที่สวนสยามทะเลกรุงเทพ
อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม จากอดีตสู่ปัจจุบัน สบู่สมุนไพรเมอรี่เบล สูตรต้นตำรับมาดามเฮง
วิธีไหนที่ทำให้รถไปได้ไกลขึ้น ง่ายกว่าเยอะเบนซิน พี ที ที แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า plus ใหม่จากสถาบันวิจัยและเทคโนโลยีปตทรายแรกและรายเดียวที่เพิ่มสาร Friction Modifier ขจัดความฝืดยืดระยะทางเบนซิน พี ที ที แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า plus สูตรใหม่ไปไกลกว่าเดิม
เหมือนเละ
นี่ ขับรถภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาโอ้โห
เสน่ห์จริงๆอยู่ที่ลมหายใจ
ไบคอนเขียวขอแนะนำสูตรไร้กลิ่น
ด้วยพลัง ไอ พี ที ขนาดแมลงสาบยังตายแล้วยุงจะไปเหลืออะไรพบกับสองสูตรใบก้อนเขียวและใบก้อนเขียวไร้กลิ่นใบก้อนพลังในมือคุณ
Da di da di da.
นุ่มๆ ชุ่มชื่นเหมือนได้แช่น้ำนม Baby My Double Milk Protein Bar ทนุถนอมทุกผิวบอบบาง Baby My Double Milk Protein Bar
สนุกกับ เอ็ม พี สาม ผ่าน ยู เอส บี port อิสระความบันเทิงที่ไม่เหมือนใคร จาก Sony เอ แซด Hi-Fi
เจ็ดสิบดีกว่า
เฮ้ยห้าสิบอุ้ยมาแล้วมาแล้วเสื้อส้มมาหกสิบเสื้อเขียวอะเอาไปแปดสิบ เฮ้ยเสื้อฟ้าโอ้เก้าสิบไปเลย
แค่ผิวแห้งก็ติดลบไปหมดแล้ว เรียกความมั่นใจกลับคืนมาด้วยซิตราใหม่สูตรเข้มข้นสำหรับผิวชุ่มชื่นเกินร้อย ใหม่ซิตราสูตรเข้มข้น
นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว ยาฟอกเลือดสตรีชนิดแคปซูลฟอร่าเป็นยาแผนโบราณสำหรับสตรีประจำเดือนมาไม่ปกติ
ในธรรมชาติให้สมดุล ใหม่ Digestive Press และ Tomato Press จาก
ไอศครีมแฟตเตอร์เวย์มีสารสกัดจากถั่วขาวและแอลคาร์นิทีน อยากรู้เรื่องถั่วขาวโทร ศูนย์ สอง หก หก สี่ ห้า เก้า ห้า เก้า รับประกันผลยินดีคืนเงินภายใน หกสิบ วัน
ใสซ่าท้า ยู วี Pond's Magic Powder มี ยู วี Protection พร้อมช่วยแก้ปัญหาผิวสามประการ เนียนใส ใสซ่าท้า ยู วี Pond's Magic Powder ขนาดใหม่ หนึ่งร้อย กรัม
ผมเอาดูเมกมาฝาก อยากให้เธอได้ชิม ผสมน้ำผึ้งแครอทวิตามิน
โฉมใหม่ Dumex Duglo One Plus สูตรผสมแครอทสกัด
Moisture บำรุงผมแพนทีน แค่บีบลูบก็สวยเรียบ
สไตล์ Reward กับ สี่ ไลฟ์สไตล์ที่ตอบทุกความต้องการของชีวิตช็อป หนึ่งพัน บาท ลุ้น หนึ่ง ล้านบาท เพียงส่งคูปองชิงโชคมาที่ รายการแฟนพันธุ์แท้ตู้ปนสองสะพานใหม่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสองหนึ่ง เพื่อลุ้นโชคชั้นที่ หนึ่ง ลุ้นแสนบาททุกสัปดาห์ โชคชั้นที่ สอง ลุ้น หนึ่ง ล้านบาททุกสิ้นเดือน โชคชั้นที่ สาม รางวัลโบนัสมากมาย มูลค่ารางวัลรวมทั้งสิ้นกว่า สิบ ล้านบาท เริ่มส่งชิ้นส่วนตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า ธันวาคม
Panasonic Ideas for Life.
ฉันน่ะรับไม่ได้ ผู้หญิงสมัยเนี้ยเรื่องเข้าครัว ฝันไปเถอะ เอาแค่หมูทอดกระเทียมอะนึกว่าหมูนักเหรอ ใช่ไหมจ๊ะลูก
ใช่ค่ะ
หอมหอมแล้วนะคะนะคะ
ครัวรสดี
ถ้าไม่มี Intel Pentium โฟร์ Processor ก็ไม่ต่างอะไรกับคอมพิวเตอร์ธรรมดา
วันนี้โลชั่นมิสทีนไวท์สปาให้ผิวคุณดูขาวอมชมพูเนียนกระชับ พิเศษขายคู่ลิปเพียง ห้าสิบเก้า บาท ถึง สิบสาม ตุลาคมนี้
สั่งได้ที่สอบมิสทีนค่ะ
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ความฝันของคุณคือมีเรือนร่างที่เพรียวกระชับได้สัดส่วนไร้ไขมันส่วนเกินใช่หรือไม่ เข็มขัดบริหารร่างกายทัวร์สามหกศูนย์ หนึ่งตัวช่วยที่ทำให้คุณมีรูปร่างอย่างที่คุณต้องการ ด้วยเทคโนโลยีใหม่จากอิตาลี ภายในประกอบด้วยแผ่นบริหารที่สามารถปรับให้เคลื่อนที่และหมุนไปมาได้รอบทิศทาง การบริหารช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณหดและคลายตัวอย่างมีระบบทำให้ได้รับการบริหารอย่างเต็มที่ ทัวร์สามหกศูนย์ จากประเทศอิตาลี บริหารได้ทุกสัดส่วนทั้งหน้าอก เอวสะโพก ช่วยลดและทำให้ต้นแขนต้นขากระชับ บั้นท้ายได้รูป หน้าท้องแบนเรียบ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาบริหารร่างกายและคุณแม่หลังคลอด ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมอย่างสูงในหมู่นักแสดงและนางแบบที่มีชื่อเสียง เพียงจุดละ ยี่สิบ นาทีต่อวันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและเห็นผลได้อย่างชัดเจน ทัวร์สามหกศูนย์ จากประเทศอิตาลีทำงานด้วยแบตเตอรี่ เก้า โวลต์ ไร้สาย สะดวกในการพกพา
ลองเล่นทัวร์สามหกศูนย์ จากประเทศอิตาลีเหมือนกันสิคะ
รีบโทรหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ สอง หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แปด
อยากพูดละหอม ที่เราถูกใจพูดละหอมไหมนั่นแหละไม้มินลมปากที่หอมหอมแม่ใครได้กินพูดได้ไหม
ลูกอมไมมิ้นพูดแล้วหอม
มิน หอมได้ดังใจ
สดชื่นได้ไม่ต้องห่วงแบคทีเรียที่จุดซ่อนเร้น ใหม่ Carefree Healthy Fresh มี Tea Tree และ Double Dry ลดโอกาสการเพิ่มของแบคทีเรีย สัมผัสความสดชื่นที่แท้จริงด้วย Carefree Healthy Fresh แผ่นใหม่ทุกครั้ง
สวัสดีจ้าสาวๆ แหมทำเป็นเข้มนะจ๊ะ Birdy Three in One Extra
เข้มลงตัว
จำเป็นเข้ม
ใหม่ Birdy three in one Extra
three in one
สนับสนุนโดย Nautilus ครัวไทย คงทุกรสชาติความเข้มข้นแบบไทยแท้ ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่โฉมใหม่ ดำเพราะทำจากสมุนไพรแท้ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Bring White เผยผิวใหม่ขาวใสกว่าที่เคย บี โอ Cal มีตัวยาแคลเซียมใช้สำหรับป้องกันโรคกระดูกพรุน บี โอ Cal เย็นสดชื่นแป้งเย็นเปาโลคาลามิน เปาโลเย็นหอมถนอมผิว
สบายตามสไตล์มายุรา วันนี้โลชั่นมิสทีนไวท์สปาให้ผิวคุณดูขาวอมชมพูเนียนกระชับ พิเศษขายคู่ลิปเพียง ห้าสิบเก้า บาท ถึง สิบสาม ตุลาคมนี้
สั่งได้ที่สอบมิสทีนค่ะ
มิสทินมาแล้วค่ะ
ผงสมุนไพรนางพญาหน้าขาวใช้ขัดหน้า ช่วยลดปัญหาสิวฝ้า จุดด่างดำบนใบหน้า ผิวหน้าดูเรียบเนียน ดูขาวกระจ่างใส มีสามสูตร สูตรขัดหน้า นวดหน้า พอกหน้า
ไม่ใช่แค่ผิวขาว ไม่ใช่แค่ผิวเปล่งปลั่ง แต่เป็นผิวสวยครบทุกประการ พบคำตอบของผิวสวยที่ผู้หญิงต้องการวันนี้ Nuris จาก Summit America
ด้วยเวทมนต์ที่เหมือนไม่มีเหตุผล
ขอ ขอกาแฟ ขอกาแฟใช่ไหมเนี่ย
รสใหม่คอนเนตโต้มอคค่าแลตเต้ไอศครีมมอคค่าสลับไอศครีมนม พร้อมท็อปปิ้งและถั่วกรุบกรอบ คอกาแฟคอนเนตโต้คอเดียวกัน
นี่พี่เบิร์ดรู้เปล่าฉันน่ะอยู่กับเขามาตั้งนานแล้วนะ
ยังจำได้ไหม กี่ปีที่เวียนผ่านตั้งแต่วันนั้น เนิ่นนานสักเท่าไร ยังนึกว่าเป็นเมื่อวานแต่ที่แท้เราเดินด้วยกันมาแสนไกล อยากบอกกับเธอกับเธอเสมอว่าฉันรักเธอที่สุดเลย
ขอบคุณที่ให้เราเป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางอันยาวนานของคุณ
บางเรื่องพลาดกันได้ ครีมนวดผมคลินิกเคลียร์ใหม่ บำรุงลึกแต่ล้างออกง่าย ไม่ต่างจากแชมพู เรื่องผมสวยไม่ยอมแพ้ใคร ครีมนวดผมคลินิกเคลียร์ใหม่
นี่คือความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าของชาติ บริหารจัดการโดยหนึ่งในผู้นำธุรกิจพลังงานไฟฟ้าในอาเซียน บริษัทกฟผจำกัดมหาชน
ชอบใช้สบู่ก้อนค่ะ แต่กับหน้าต้องใสๆ Pond's White Beauty สบู่ใสล้างหน้าช่วยปรับผิวดูขาว นุ่ม ชุ่มชื่นขึ้น สบู่ใสล้างหน้า Pond's White Beauty
เรากล้าท้าให้เดวิดเบคแฮมลอง Gillette Vector Plus ใหม่ ที่โกนหนวดได้เร็ว ง่ายและสบายกว่า เรากล้าท้าให้คุณลองเพียง สามสิบเก้า บาทเท่านั้น ด่วนวันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
ยิลเลตสิ่งที่ดีสำหรับผู้ชาย
แล้วมาช่วยลุงมันเถอะเออคนทั้งนั้นเลย
โอ้หลานเอ้ยเลอะหมดเลย
สบายมากถ้ามีบรีสที่พิสูจน์กันให้เห็นชัดๆแล้วว่า ถึงจะเลอะแค่ไหน ก็หายเกลี้ยง
เรื่องเลอะเรื่องเล็ก
บรีสกล้าเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
ขอกินโจ๊กหน่อย
อยากกินนักใช่ไหม ได้
ใหม่คนอร์คัพโจ๊กรสแซ่บ โจ๊กแซ่บแซ่บซะ
วันนี้โลชั่นมิสทีนไวท์สปาให้ผิวคุณดูขาวอมชมพูเนียนกระชับ พิเศษขายคู่ลิปเพียง ห้าสิบเก้า บาท ถึง สิบสาม ตุลาคมนี้
สั่งได้ที่สาวมิสทีนค่ะ
มิสทีนมาแล้วค่ะ
นี่โจ๊กพี่นี่ขอกินคำหนึ่ง
ไม่ให้
คำเดียวก็ได้
ใหม่คนอร์คัพโจ๊กรสพิซซ่า
อ่ะคืน
โจ๊กรสพิซซ่ารสพิซซ่าพิซซ่า
ก็รู้สิว่าผมแห้ง ถ้าผมแห้งทำให้คุณต้องหาด้วยโปรตีนไข่และครีมนูเทรียนในซันซิลซูเปอร์ซอฟต์ใหม่ ให้ผมคุณนุ่มน่าสัมผัส